สวัสดีค่ะ คลิปสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมาบอกวิธีการตัดหอยขมเพื่อที่จะเอาไปแกงนะคะ แกงปักษ์ใต้บ้านเรานี่เองเขาเรียกว่าแกงกะทิหอยขม อร่อยมากเลย นะคะ ขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะเอาหอยมาตัดเนี่ย เราต้องล้างทำความสะอาดนะคะ ให้เขา สะอาดแล้วก็ตัวเกลี้ยงแบบนี้นะคะ ตัวของเขาต้องเกลี้ยง สะอาด ไม่มีโคลนนะคะ หรือว่าเราจะเอาไปขัง ไว้สักคืนก็ได้ เผื่อที่จะให้เขาคายโคลน แต่ว่าตอนนี้เขาไม่มีโคลนแล้วค่ะ เขาขังไว้1คืนละ นี่เนาะ แล้วเราก็ เตรียมเขียง เตรียมมีด มีดนี่ก็ให้หนักๆหน่อยเนาะ เพื่อที่จะตัดตูด ถ้าเราไม่ตัดตูดตรงนี้ เวลาที่เรากินอ่ะ มันจะไม่ออกมา พอเราดูดที่ปากเขาอ่ะ มันก็จะไม่ออก เราต้องตัดตูดอันนี้ให้มันออกไปเสียก่อน วิธีการที่จะตัดตูดหอยขมนะคะ ต้องตัดไปถึงข้อที่2อันนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูให้ชัดๆ อันนี้ แล้วเราก็ตัดถึงตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ตัดถึงตรงนี้ เดี๋ยวตัดให้ดู เนี่ย ประมาณนี้ มันจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ เนี่ย อุปกรณ์ก็อย่างที่แนะนำนะคะ ไม่ได้มีอะไรเยอะ ก็มีเฉพาะมีด มีดขอมีน้ำหนักหน่อยในการที่จะตัดตูดหอยขม แล้วก็เขียง แล้วเราก็เอากะละมังมาลอง เปิดให้ดูนะคะ อันนี้ เอากะละมังมาลอง ไว้แล้วเอาเก้าอี้หรืออะไรใส่เข้าไปเพื่อที่จะให้เขียงมันโผล่ขึ้นมา พอเราตัดปุ๊บเราก็จะได้ เนี่ย พอเราตัดตูดปุ๊บ ตูดมันเนี่ย เราก็ปัดทิ้ง ไปในกะละมังเลย แล้วเก็บมันจะได้เก็บง่าย อันนี้นะคะ อันนี้คือกะละมัง ประมาณนี้ ข้างใต้นี่ก็จะเป็นเก้าอี้ตั้ง วางไว้ พอเราตัดปุ๊บเราก็จะทิ้ง เศษตูดเขาอะค่ะ ให้อยู่ในกะละมัง มันก็จะง่าย พอมันเป็นตัวก็อยู่ในนี้ เราก็ล้วงขึ้นมานะคะ ง่าย ประมาณนี้ แล้วเราก็ตัด ตัดไปเรื่อยๆนะคะ นี่เห็นไหม ประมาณนี้ เอาตรงร่องที่2เอาตรงเกลียวที่2นะคะ เกลียวแรกนี่ไม่เอา ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตัดไปเรื่อยๆ ง่ายๆแค่นี้เอง ประมาณนี้ค่ะ โอเค คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ